เพราะนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีจึงกล่าวนะครับว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยึดเอาความรู้ด้วยกับการที่ให้คนที่เป็นผู้รู้เนี่ยเสียชีวิต ฮัตตาอิซาลัมยุบกีอาลิมา จนกระทั่ง เมื่อวันที่ในบนหน้าโลกใบนี้เนี่ยหรือในประเทศไทยเนี่ยไม่มีผู้รู้ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยเราก็ได้รับข่าว ว่ามีผู้รู้คนนั้นเสียชีวิตมีผู้รู้คนนี้เสียชีวิต อิตทะคอซันนาสุรูอูซันยูฮาน แต่ถามว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราเนี่ย มันเกิดขึ้นทุกวันไหมเกิดขึ้นทุกวันวันนี้เกิดปัญหาแบบนี้วันนี้เกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่ง อิตทะคอซันนาสุรูอูซันยูฮานท่านนบีบอกพอไม่มีผู้รู้ก็ไปหาคนที่เขาคิดว่าเป็นคนที่มีความรู้ ทั้งที่จริงๆแล้วคนนั้นเป็นคนที่รู้ไหมไม่ได้รู้เลย เพียงแต่อยู่ในคราบของชื่อของความเป็นผู้รู้ ฟาซุอิลูก็ไปถามฟาอัฟตู ไอ้ผู้รู้แบบนั้นก็ตอบ บิกอยริอิลมินตอบโดยปราศจากความรู้ ฟาดอลลูฟาดอลลูมันเนี่ยหลงแล้วทำให้คนที่ฟังเนี่ยหลงไปด้วย นี่ไงสัญลักษณ์ของวันกิยามะห์ นี่ไงเครื่องหมายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราละทิ้งในเรื่องของการแสวงหาวิชาความรู้จงรอคอยที่จะเกิดขึ้นของวันกิยามะห์ และยิ่งฟังหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องที่รักทั้งหลาย เหมือนกับท่านนบีกำลังบอกถึงยุคสมัยของพวกเราในปัจจุบัน ท่านนบีบอกตั้งแต่ 1,440 ปีมาแล้วนะครับว่า สยาตีอาลันนาซีซามานุน พวกท่านทั้งหลายพึงทราบเถิดว่า จะมาถึงแก่พวกท่านในยุคสมัยหนึ่ง ลายะอาริฟูนฟีฮาศอลา ไปยุคสมัยที่คนจะไม่รู้จักในเรื่องของการละหมาด วะลาซะกา จะไม่รู้จักในเรื่องของการจ่ายซะกาต วะลาเซามะวะลาฮัจญะจะไม่รู้ในเรื่องของการถือศีลอด จะไม่รู้ในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์ อิลลาชัยคุลกะบีรเว้นแต่คนเฒ่าคนแก่ ท่านนบีบอกนะครับว่าจะมาถึงพวกเราในยุคสมัยหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นจะไม่รู้ในเรื่องของการละหมาด ไม่รู้ถึงเรื่องของการจ่ายซะกาตไม่รู้ถึงการประกอบพิธีฮัจญ์ไม่รู้ถึงเรื่องของการถือศีลอด พี่น้องที่รักทั้งหลายมีเรื่องเล่าจากเชคคนหนึ่งในประเทศซาอุดีอาระเบีย เขาบอกนะครับว่าหลังจากที่เขาบรรยายเสร็จเนี่ยเดินออกมาข้างนอก มีนักเรียนคนหนึ่งเดินตามมาแล้วก็ถาม เรื่องที่เกิดขึ้นเกิดที่ไหนประเทศไทยหรือเปล่า ไม่ใช่เกิดที่ประเทศซาอุดีอาระเบียเมืองที่มีกะบะห์เมืองที่มีมัสยิดนบีเมืองที่มีผู้รู้อย่างมากมายเขาเด็กคนนั้นถามนะครับว่า ถ้า สมมุติว่าฉันนอนหลับ แล้วก็ฝัน เด็กผู้ชาย แล้วก็ทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนออกมาเนี่ย ฉันจะต้องอาบน้ำละหมาด หรือว่าฉันจะต้องยกอาบน้ำยกหะดัษ เชคบอกว่าจะต้องอาบน้ำยกหะดัษ ชายหนุ่มบอก ฉันไม่ได้ไปหลับนอนกับผู้หญิงนะ ฉันแค่นอนหลับแล้วก็ฝัน ทำไมฉันต้องอาบน้ำยกหะดัษด้วย เชคบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการเคลื่อนของอสุจิไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาจะต้องอาบน้ำยกหะดัษ เด็กหนุ่มคนนั้นกล่าวกับเชคว่าไง ยาเชควัลลอฮิ ฮาซิฮิอัวลมัรรอสมิอตุฮาซาแปลว่า ขอสาบานต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเพิ่งจะรู้ อัลลอฮ์นี่ไงความแตกต่าง ของการเรียนรู้ของผู้ที่เรียนรู้ศึกษากับคนที่ไม่เรียนรู้ไม่ศึกษา